ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เปิดให้ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้สมัครขอใช้สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหดีมากเลยค่ะ เป็นที่สนใจมากนะคะ วันแรกที่ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเปิดให้จองสิทธิ์นะคะ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยอดเข้ามาเป็นพันคนหลายพันคนเลย
โอ้โห
นะคะแล้วก็จนกระทั่งเมื่อต้นกลางกลางเดือนมกรานะคะ ประมาณวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มกราเนี่ยมียอดจองสิทธิ์กว่า หกหมื่น กว่าราย
อืม
นะคะ จนธนาคารต้องขออนุญาตปิดรับจองสิทธิ์ไปไปก่อนนะคะ
ค่ะ
พิจารณายอดจองเนี่ยให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีเงินที่ทางกองทุนประกันสังคมสนับสนุนเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวจะอาจจะเปิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพิจารณาวงเงินหมดนะคะ ก็อาจจะต้องพิจารณาประเมินผลอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมี
อืม
โครงการเช่นนี้ได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ผู้ที่จะประเมินว่าจะได้ใช้สิทธิ์หรือไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยอันนี้อยู่ที่ธอส
ธนาคารใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องมีการตรวจสอบหรือมีการทำตามเกณฑ์ของธนาคารในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อทั่วไปนะคะก็ผู้ที่ใช้สิทธิ์ที่จองไว้เนี่ยก็จะมีทั้งเป็นลูกค้าเดิมของธนาคารอาคารสงเคราะห์เองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะเป็นลูกค้าที่ขอที่รีไฟแนนซ์นะคะ ย้ายธนาคารจะขอย้ายธนาคารมาที่ธอสก็ก็เป็นต้นก็มีเยอะนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าเดิมของธอสก็เอกสารอาจจะน้อยหน่อย
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็การพิจารณาอาจจะทำได้รวดเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าจากธนาคารอื่นย้ายมา
ค่ะ
ก็จะต้องมีเอกสารตามที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์กำหนดนะคะก็คล้ายๆกับยื่นกู้ใหม่อะค่ะ
ค่ะ อ่าก็นึกถึงเวลาเราไปรีไฟแนนซ์โดยปกติทั่วๆไปถ้าเราจะย้ายธนาคารก็ต้องเอาเอกสารไปยืนยันแต่ว่าเพียงแต่ว่าโครงการนี้จะช่วยในแง่ของอัตราดอกเบี้ย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ที่ดีขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราเราเราประเมินไหมคะว่าวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทที่ทางสำนักงานประกันสังคมได้ได้วางเอาไว้เนี่ยจะจะได้ผู้ประกันตนทั้งหมดกี่รายอะค่ะ
เอ่อตอนที่เราทำประมาณการไว้นะคะว่าถ้าเกิดรายหนึ่งเนี่ยกู้เต็มเพดานเลยก็คือกู้ได้คนละสองล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็จะสามารถให้สิทธิ์ กู้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
อืม
นะคะแต่ตอนนี้ยอดจองสิทธิ์มา หกหมื่น กว่าคน
โอ้โห
นะ หกหมื่น กว่าคน แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ธนาคารน่าจะเรียกไป ถึงคิวหมื่นประมาณหมื่นกว่าละ หมื่นห้าพัน นะคะ แต่ว่า
อืม
สามารถที่จะทำสินเชื่อได้นะคะ ก็คืออนุมัติสินเชื่อ แล้วก็ทางทั้งทำสินเชื่อไปแล้วกับอยู่ระหว่างที่จะทำสัญญานะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่ารายละนะคะก็ใช้เงินไปแล้วประมาณ
อ๋อ
สี่พันหกร้อย กว่าล้านบาท
ก็ตั้งเลขกลมๆก็เหลือประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพันล้าน
สองหมื่นห้าพัน ล้านค่ะ
ก็คนหลังๆนี่ก็อาจจะพอมีความหวังบ้างไหมคะ
ก็ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าก็เยอะนะคะที่เขาไม่ได้ใช้เต็มวงเงินที่สองล้าน เพราะบางคนก็จะเหลืออยู่แค่หลักแสน
อืม อื
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คนที่จองคิวไว้ท้ายๆก็
ม
ยังมีสิทธิ์ลุ้นค่ะนะคะ
ใช่แล้วก็รวมถึงบางคนอาจจะไม่ผ่านด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็อาจจะจะจะถูกตัดตรงนั้นไป
ใช่ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ